นี้โรงเรียนบ้านหินเหิบนะคะ วันนี้ น้องเนยมาเข้าค่ายพี่นายก็มา <laughs> มาชม มาชมการแสดง ขนมอะไรครับ <laughs> แล้วแต่ลูกเลยครับ อ่าขนมอะไรอีก เออข้าวเกรียบโอเคเลยเอาเลยครับ
มอส
แมมมอสดึงเลย ดึงได้ไหมอ๋อมันต้องใช้ตัดลูก
อืม
แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เอานี้ถุงหนึ่งค่ะ ตัดยังไงเนาะเดี๋ยวแม่ขอกรรไกรก่อน อันนี้อยากได้อันนี้ค่ะ ตัด
อันนั้นบ่ขายหรอกครับยามันเหินมันโดนหรอก
ฮะ โอ้มันนานแล้วลูก
เออวันนี้มันบ่ออกมาเปลี่ยนจักเทื่อนะ
เอาไว้ถ้าเปลี่ยนเขาซื้อจ้ะ
เอาไว้ก็เปลี่ยนเขาบ่เอาดอก
เหม็นลูกมันเหม็นหืน
อ่า
นั่นเอาห่อห้าบาท
อ่ะลองลอง
เอานี่เอาเกียบกุ้งหาวาน
นะห่อห้าบาทนะ
บอกบอกค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ เพิ่นบ่ยอมดอกอ่าหืนก็ไม่เป็นไรกินสักชิ้นหนึ่งอ่าได้ได้อ่าให้น้องค่ะ
เออครับ
อ่าขอตัดตัดหน่อยค่ะ
เอาอย่างนั้น
เข้าใจเข้าใจค่ะเขาไม่มาเปลี่ยนเนาะ
อันยากนี่
ลองกินดูนะลูกนะเหม็น ถ้าเหม็นหืนก็ชิ้นเดียวพอนะ เพิ่นอยาก
เฮ้ยเอาเหรียญให้นะแม่สี่สิบบาท
นะ
อ่ะ
มันแหละ
เหม็นหืนก็กินชิ้นเดียว
เหรียญบอก
ตัดให้หน่อย
เหรียญสี่สิบบาทจ้ะ
เหม็นหืนก็เอาชิ้นเดียวพอ
เอาแต่เหรียญสิบ
เหรียญหาก็เอาโลดเหรียญหาน้ำ
เอาเหรียญหาสอง
<laughs> กลัวท่านเพิ่นสิบ่อยู่
บ่
เพิ่นเล็งมาแต่พู้น
บ่บ่
นะคะ ให้เพิ่นกินซิเพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะค่ะ
ว่าอันนี้สิบ่เหินหรอกมันสิเหินแต่ขวดเขียดกุ้ง
<laughs> อ๋อเพิ่นอยากได้อันนี้
ครับ
เพิ่นอยากได้ข้าวเกรียบแมมมอสล่ะ
จะ อันนี้มันบ่เป็นหยังดอก
เอาอันนี้บ่เหิน
โอเค
แต่ว่าเขียดกุ้งนี่มันอันนั้น
ค่ะ ทอดน้ำมันหลายนะ หลานมาเข้าค่าย ตอนแรกจะมาเบิ่งพ่อมินน่าจะมีการแสดง ไม่อยากเป็นสำรองของใครจะดี เธอได้อยู่ในใจของเธอก็พอ อยากได้ปากกาได้บัตรเลยอ่ะ เอาอะไรคะ อ่ะ
เปิดเปิดเอา
อ่า เปิดดูสิ ไปใส่กระซื้อแต่ปากกาสมุด เปิดสองด้านสรุป นี่ เออ โอเค อ้าว อ่ะ แถวโรงเรียนบ้านหินเหิบมีอะไรบ้างคะ
อืม
อ่า หยิบเลย อยากได้อะไรหยิบเลยครับ อืม อ่ะ โอเค อ่าไป สมุดอยู่ทางโน้น สมุดของสพทนะอ่ะ อ่ะ โอเค นั่นก็ได้ น่าจะหมดแล้ว หมดไหม อ่าแม่ดูให้โอ้ยังมีอยู่อ่ะปะ เอาอันเดียวมา เทลงมาเอาหยิบ อ้าวสีดำ หยิบเอง อ้าวไปโอเค
ที่แล้วเขาอยากจะขอเอาสมุด
ได้แล้ว งัดงัดแงะแงะ
เอาไปเอาไปทำอะไร
โอ้ไปไหนก็วาดเขียนแต่หนังสือค่ะ
อ๋อเหรอเอาเขาเขียน
เขียนแต่หนังสือค่ะ
อ๋อดีแล้วเขาเขียน
จ่ายเองนะคะแบงค์ยี่สิบมีเยอะแยะเลยเอาแบงค์ยี่สิบนะคะลูกมา ให้คุณคุณน้าคิดตังค์ให้
สิบ ยี่ห้า
นี่ดีใจไหม
สามสิบเอ็ด
ไปไหนก็มีนะลูกเนาะ
อืม สามสิบเอ็ดสามสิบหก
ต้องผ่านที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วบัดนี้
สามสิบหกสี่สิบหก
นั่น
สี่สิบหกห้าสิบ สองอันนี้น้ำบอกหกสิบสอง
จ้า
หกสิบสอง
พอไหม
นี่ค่ะอันนี้ค่ะ
พอไหมคะ พอไหมคะ พอ <laughs> ให้เรารับของเลยนะลูกเอารับรับตังทอนด้วย
นี่ครับ
โอ้ยดีใจเหรอเนาะ
ครับ เอาประตูเพื่อนมาเรียกใหม่
เพิ่นเล็งไว้ ออกจากโรงเรียนมานี่เลย ไป ไปเดินช้าด้วยลูกเอ้ยหนูจ๋า
ค่อยๆเรียน
ค่อยๆเดินลูก
เรียนช้าๆ
หกขล้มโอ้ตีกัน
ไม่เรียนช้าๆ
เอาเด็กตีกันเดินเบาๆ
เดินเบาๆไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง
ค่อยๆเรียน
ค่อยๆเดิน
เดินช้าๆ
เดินช้าๆ
ไม่ช้าๆไม่วิ่ง
ไม่เดินช้าๆ ไม่วิ่ง
เดินเบาๆ
เดินเบาๆ <laughs> ได้มาเหมือนเดิมได้ เอาห้าไม้ค่ะอู้นั่นสุกหรือยังคะอันนั้นน่ะ
แยกน้ำยังแต่ยัง
บอเอาอัน ข้าสั้นเอา เอาห้าไม้สองชุด
จ้า
ค่ะ เอาแบบนี้แหละค่ะปนๆกัน
แยกแยกน้ำจิ้มของคาริลาดไปเลย
ลาดไปเลยทั้งสองค่ะ แต่แบ่ง
จ้า
โอ้ตอนเย็นจะสนุกแล้วเนาะมีการแสดง
ไปไหนยัง
เอาละย่างให้ทันใจเด็กวัยรุ่นเลยเนาะ
ยังไงครับ จิ้มบ่ลูก เดี๋ยวนางถามก็ได้เดี๋ยวมันห่อน
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยืนดู